เออมีเกม อาร์ วี ด้วยเหรอ น่าจะมีแหละ เออนี่ไง เนี่ยดูดิมันใส่ rune มา rune เวท rune tank แล้วก็ rune คี เฮ้ยเขาเอา rune คีมาด้วยเหรอ แย่แล้วเราติดคีแน่เลยผมต้องออกเกาะใช่ไหม เฮ้ยผมต้องออกเกาะสะท้อน เออ ออกเกาะสะท้อนครับ ทำไมอยู่ๆมันเป็นเป็นเกม Minecraft ได้วะเอ้ยอยู่ๆมันเป็นเกม อาร์ วี ได้วะ ไม่เป็นไร เกมนี้เป็นเกม อาร์ วี ครับ เอออย่าลืมตีป้อมนะทุกคน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอ่อออกของ roam เอง เดี๋ยวผม roam เองผม ผมเก่งเรื่องการ roam roam คนอื่นเนี่ยเก่งครับแล้ว Minecraft อ่ะเฮ้ยออกเกมแล้วเมื่อกี้ออกเกมแล้วเกมตอนนี้เกมใหม่แล้วตอนนี้เกม อาร์ วี ไง ขอต้อนรับสู่เกม อาร์ วี ไง สวัสดีลูกพี่ครับนี่คือเกม อาร์ วี ไง ไม่เอาหัวหย่อยแล้วนะไม่เอาตัวเมื่อกี้นะ ไม่เอาแล้วนะไม่เอาเอ่อ ไม่เอานาคอสนะ <laughs> สวัสดีเพซ่าครับ สวัสดีรอบที่สอง ไม่ไม่เอานาคอสนะ หัวสามเหลี่ยม เฮ้ยอันนี้อันนั้นก็ไม่เอาเหมือนกัน อันนั้นก็ไม่เอาเหมือนกัน หัวสามเหลี่ยมนี่เออไม่เอากาลีครับไม่เอากาลีเอ้ยไม่ใช่ไม่เอาเออน้องอ้อยแล้วกัน ไม่เอาน้องอ้อยฮะเอาอีก ใช่นี่คือเกม อาร์ วี ครับขอต้อนรับสู่เกม อาร์ วี ครับทุกคน ขอต้อนรับสู่เกม อาร์ โอ ว้าว เจริญพรนี่คือเกม อาร์ วี ครับทุกคน ต้อนรับครับชอบมีสาระมาก นี่ดูผมใส่ rune คีมาทุกคน ผมใส่ rune คีมาแล้วก็ rune ไอ้นี่ แบตหมดไปแล้วฟิวเจอกันครับ นี่เกม อาร์ วี ผมใส่ rune คีมาแล้วก็ใส่ rune support มา เออผมวิ่งไม่ได้ ผมวิ่งไม่ได้ rune support เนี่ยเป็น support โอเควิ่งได้ละวิ่งได้ละ วิ่งได้ละ เปลี่ยนเกมเร็วเกินก็เปลี่ยนเกมไงเออผมอินดี้ไงคนมันอินดี้อะครับ จะเปลี่ยนเกมตอนไหนก็ได้เฮ้ยมันไม่สนใจนาคอสนาคอสกำลังฟาร์มเฮ้ยตัวตัวเมื่อกี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้บ้า นาคอสเจอนาคอสอีกแล้ว ใช่ นี่คือเกม Free Fire จินตลาไงตัววิ่งเร็ว <laughs> เปลี่ยนเกมอีกแล้ว หยอกหยอก เรายังอยู่กันในเกม อาร์ วี <coughs> แม่เสียงแหบเลยเรายังอยู่กันในเกม อาร์ วี โอเค แล้วพรุ่งแล้วต่อไปค่อยเป็น Free Fire เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกมเป็น Free Fire กัน ตอนนี้เราอยู่ใน อาร์ วี ครับ ว่าไงน้องแก้วตอนนี้เราอยู่ใน อาร์ วี ครับทุกคน เรากำลังอยู่ใน อาร์ วี ที่แสนช้ำใจ นะเจอนาคอสอีกแล้วทุกคน แม่ ขาด พับจี ยังยังยัง พับจี รอเกมหน้ารอเกมหน้าหน้า ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน อาร์ วี ผมใส่ rune support มาวิ่งเร็วไม่ต้องห่วงทุกคน ผมแทงให้ได้ เฮ้ยโอ้โหมันตายตรงนั้นด้วย เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดบอไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดบอ ตายแล้วโอ้โดน first blood แล้ว แย่แล้วเดี๋ยวเขาเกิดบ่อครับไม่ต้องไปช่วยเขาหรอก เสียเวลาครับเออเดี๋ยวเขาเกิดบ่อ เราก็ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปครับแม่ฟาร์ม creep ไป เดี๋ยวเราเกิดเรามีของแล้วเราค่อยไปสู้กับมัน เรามีของกัน โอเคตอนนี้เราเวลสี่แล้วผมเวลสี่แล้ว ผมเวลสี่แล้ว ตอนนี้ผมเดินช้ามากเลยอ่ะของยังไม่มี เออผมยังไม่ได้ออกรองเท้าเลย รอผมออกรองเท้าก่อน มีรองเท้าก่อนรับรองเลยว่าสนุกแน่ เอออ้าวเกิดบ่อเอามีคนเกิดบ่อแล้ว มีคนเกิดบ่อแล้วมันขึ้นมาป่าวะเนี่ย เออนาคอสอยู่ไหนอะนาคอส โอ้นาคอสอยู่ด้านล่าง เฮ้ยนาคอส นาคอสไล่ไล่ไล่เร็วเปล่า นาคอสน่าจะวิ่งเร็วแหละนี่ผมทำอะไรเนี่ยทำไมไม่ไม่ไปช่วยเพื่อน นั่นดิ แป๊บนึงฮะผมหา ที่ฟาร์มก่อน วิ่งไม่ได้โคตรลำบากเลยชีวิต เดี๋ยวนะหาของฟาร์มก่อนผมต้องฟาร์มป่าแล้วไม่ฟาร์มป่าไม่ได้ หาที่ฟาร์มป่าครับ ตรงนี้มีปะมี creep ไหมไม่มี โอเค creep ยังไม่เดินมา creep ยังไม่เกิด รอก่อนรอก่อน เฮ้ยนี่ไงเจอ creep แล้ว creep เกิดแล้ว ค่อยๆเดินแล้วไม่มีใครช่วยเพื่อนด้วย ไม่อยากวิ่งเลยแต่ก็ต้องวิ่ง อ่ะ ผมบอกรองเท้าแล้วผมวิ่งเร็วแล้ว หรือว่ามันเฝ้านาคอสเฝ้าเหรอ ไหนวะนาคอสนาคอสอยู่ไหน โอ้โหนาคอส ยืนขนาดนี้เลยเหรอ โอ้นาคอส ไม่ไปฟาร์มเหรอ เกิน เกินนาคอส ยืนขนาดนั้นเลยเหรอยืนจ้องกันเป็นเพื่อนเลยอ้าว <laughs> เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีดูทรง โอ้โหนาคอสเรา แย่แล้ว ติดบั๊กเออเน็ตไม่ดีก็จะบั๊กงี้แหละครับคน แย่แล้วมีคนเกิดบ่ออ้าวแล้วผมหลุด เรียบร้อย ผมหลุดโอ้โหผมหลุด สวยงาม ดี อาร์ วี แย่แย่เปลี่ยนเป็น Free Fire ดีกว่า เออต่อไปเกม Free Fire นี่ไง เรากำลังเข้าเกม Free Fire ครับรอแป๊บหนึ่ง แหม่หลุดได้ถูกจังหวะด้วย เออเยี่ยม เรากำลังเข้าเกม Free Fire รอสักพักหนึ่งฮะ เฮ้ยหรือว่าฝนโอ้โหคลึ้มมาเชีย <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมเด็ดไม่ดี ฝนจะตก ฝนจะตก เออไม่มีใครช่วยหรอก <laughs> มันยืนเฝ้าขนาดนั้นนะไม่มีใครกล้าช่วยหรอก ไม่มีใครกล้าช่วยพูดเลย ผมละหนึ่งอะที่ยังไม่ช่วย ยืนกันแบบจ้องหน้าเลย อย่างไมเคิลเมเยอร์ กดเลยป่ะ ไม่ต้องรอ กดเลยเปล่า กดเลยเปล่ารออะไรไปดิ ไปดิ ไปเลยกดเลย รออะไรนะครับทุกคน ไปกันเลยดีครับ เออ ไป ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire อืม ใช่เหรอฆาตกรขึ้นไปแล้วเหรอ มันขึ้นไปแล้วมันกลับลงมาไง ชีวิตเน็ตเริ่มไปแล้วเหมือนกันครับผมก็เหมือนกันนะเมื่อกี้ก็ถึงกับขั้นหลุดเกมมาเลยทีเดียว เออถึงกับขั้นก็ต้อง login ใหม่กันเลยทีเดียว <laughs> ผมก็เหมือนกันครับ โดนเหมือนกัน เน็ตเริ่มไปละ เน็ตข้าพเจ้าก็เริ่มไปเช่นกัน